ผมเดินเข้ามาก็ไม่ค่อยสบายใจครับได้ยินเสียงแล้วมันคุ้นเคยยังไงไม่ทราบครับ ผมเองก็เกือบตกเก้าอี้เพราะไอ้เสียงแบบนี้มารอบนึงแล้ว นะ มัน เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ให้ ก้มลงไปดูบ้างดีครับ ผมนี่ไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้วกับเสียงแบบนี้เนี่ย ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นๆท่านสมภาคเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับแต่ อันนี้ไผ่ครับเนี่ย ถือเลื่อยมา
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่
ถ้าเล่นกันขนาดนี้อันตรายครับ
ท่านมันมามันจึกจัก
ท่านสมภาคครับ
มันใจครับมันเสียวขี้
เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ
เล่นกันแหงเล่นกันแหงใจบดีเก้าอี้กับของตัวโปรด
รายการสภาโจ๊ก เป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น